ดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ คลิปนี้มาดูธนบัตรที่เรามีโอกาสพบเจอแล้วก็เป็นธนบัตรแบบที่สามารถ ซื้อขายได้นะครับ ยกตัวอย่างบางส่วนนะครับที่มีการพบเจอแล้วก็ส่งมาขายนะครับ ก็มาดูแบบแรกกันเลยนะครับ แบบหลักๆเลยนะครับ เอาแบบหลักๆก่อนนะครับ แบบหลักๆที่นักสะสมต้องการนะครับ แล้วก็มีราคา ค่อนข้างจะดีสักหน่อยนะครับ ก็คือธนบัตรตัวอย่างนะครับ จุดสังเกตก็คือดูแค่ตรงนี้นะครับ ดู สองสาม จุดแค่นั้นเองนะครับ ธนบัตรตัวอย่างนะครับเนี่ยมีตัวอักษรคำว่าตัวอย่าง แล้วก็หมวดตัวเลขนะครับ เป็นเลขศูนย์หมดทุกตัวนะครับ อันนี้ศูนย์หมดทุกตัวนะครับ อ่าแล้วก็มีเลข run number ด้านหลังแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกธนบัตรตัวอย่างนะครับ เป็นธนบัตรที่ มีการพบเจอเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะอาจจะไม่บ่อยนะครับ ก็มาแนะนำให้ให้ได้รู้ว่าธนบัตรแบบนี้เป็นธนบัตรที่สามารถขายได้จริงนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นธนบัตรรุ่นนี้แล้วขายได้เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ รุ่นนี้เป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับอ่าตัวอย่างเลขศูนย์หมดทุกตัวนะครับ อันนี้เป็นธนบัตรตัวอย่าง พบเจอได้ในธนบัตรทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ มีธนบัตรตัวอย่างทุกรุ่นนะครับ ลองสังเกตดูก่อนใช้นะครับ อันนี้เป็นธนบัตรรุ่นแรกนะครับที่ที่รับซื้อนะครับ แบบที่สองนะครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับ ก็มีราคาเหมือนกันนะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับ ธนบัตรรุ่นใหม่ที่เรายังใช้กันอยู่ยังพบเจอกันอยู่นะครับ อันนี้คือธนบัตรรุ่นใหม่นะครับ แบบปกติแล้วก็แบบหายากนะครับ ดูง่ายๆนะครับ แบบปกติก็คือเป็นธนบัตรที่มีแถบแม่เหล็ก นะอันนี้นะครับ อันนี้คือแถบแม่เหล็กนะครับ อันนี้ธนบัตรแบบปกตินะครับ แบบที่มีการพบเจอแล้วก็นักสะสมต้องการนะครับ ก็คือแบบนี้ อันนี้ไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับ อ่านี่นะครับ ก็แนะนำสักสองรุ่นสองรูปแบบก่อนละกันนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีแถบแม่เหล็กรับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ อันนี้ดูอีกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบปกติมีแถบแม่เหล็กตรงนี้นะครับ อันนี้แบบที่ ผิดปกติหายากสามารถขายได้นะครับ ก็คือไม่มีแถบแม่เหล็ก ส่วนธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ก็รับซื้อใบละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ราคาตามสภาพแล้วก็ อยู่ที่ชนิดราคาของของธนบัตรด้วยนะครับ ถ้าเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาท ตัวอย่างสภาพผ่านการใช้งานก็ซื้อ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นธนบัตร ร้อยบาท ห้าร้อย บาทนะครับ อันนั้นก็ซื้อสูงสุดถึง สามพัน บาทนะครับ ก็ลองลองลองดูก่อนใช้นะครับ ก่อนจะใช้เราก็เช็คสักนิดนึงว่าเป็นแบบหายากหรือว่าเป็นแบบธรรมดานะครับ